คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาตอบคำถามที่น่าสนใจคำถามคำถามหนึ่งนะครับ เป็นคำถามที่ได้แรงบันดาลใจจากการที่ผมเนี่ยไปทำสัมมนานะครับให้กับน้องๆ ก็จะมีการโชว์รูปหุ่นนะครับ หรือว่าฟิตสมัยก่อนที่แบบผมฟิตหุ่นอะไรแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นรูปให้นะครับ เป็นรูปภาพสมัยแบบช่วงที่ผมฟิตไปเพื่อจะถ่ายแบบหรือว่าประกวดจะมีน้องๆถามว่าเฮ้ยพี่ตอนนั้นเล่นกล้ามท้องท่าไหนบ้างนะครับ ผมก็เลยเออมันเป็นคำถามที่น่าสนใจดีนะครับ ก็คือในช่วงตอนนั้นเองนะครับ ผมไม่ได้เล่นกล้ามท้องเลยนะครับ ไม่ได้เล่นท่าไหนเลยทั้งนั้นนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าอ้าวไม่เล่นแล้วกล้ามท้องมันจะขึ้นได้ยังไง หรือว่าตัวซิกแพคมันจะขึ้นได้ยังไงนะครับ ก็ตรงนี้เองนะครับว่าจริงๆแล้วส่วนตัวนะครับ ก็หลายคนอาจจะเล่นกล้ามท้องก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวในตอนนั้นนะครับ ด้วยเวลานะครับกับงานที่แบบว่ามันจะต้อง train ลูกค้า แล้วก็ต้องมีแบบ train ติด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 กันนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะเล่นกล้ามท้องนะครับ หรือว่าจริงๆตอนนั้นก็คือเอาเวลาไปเล่นท่าอื่นที่มันได้กล้ามท้องเหมือนกันนะครับ หรือว่ามีการเกร็งนะครับ แกนกลางลำตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่า deadlift แล้วก็ squat นะครับ เพราะว่าในการที่เราจะต้องแบบแบกน้ำหนักไว้ใช่ไหมครับ หรือว่า deadlift ที่แบบต้องขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็มีการเกร็งหน้าท้องค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าผมอะไม่ได้เล่นท่ากล้ามท้องเลยนะครับ ไม่ได้เล่นเลย แต่หลายคนก็ถามว่า เอ้า แล้วถ้าไม่ได้เล่น แล้วมันจะเห็นซิกแพคได้ยังไงนะครับ วันนี้ผมก็มีกฎ ห้า ข้อนะครับ กฎ ห้า ข้อของการมีซิกแพคมาฝากกับคนที่ฟังอยู่ด้วยนะครับสำหรับข้อหนึ่งนะครับที่ผมจดมานะ ก็คือ เราจะมองเห็นซิกแพคได้อะคือเราต้องมีไขมันที่ต่ำมากๆนะครับ ตรงนี้เองนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนมีซิกแพคอยู่แล้วนะครับ หรือว่ากล้ามท้องเนี่ย abs abdominis เนี่ยทุกคนมีอยู่แล้ว แต่ว่าจะมองเห็นได้หรือเปล่านั่นอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ fat นะครับ เปอร์เซ็นต์ fat ที่ถ้ามันต่ำพอมันก็สามารถมองเห็นได้นะครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองนะครับก็คือการที่เราจะลดไขมันได้เนี่ยมันก็คือเรื่องของ calorie deficit นะครับ calorie deficit ก็คือเรื่องของการที่เราอะใช้พลังงานมากกว่าการกินเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือง่ายๆเลย make sense อาจจะต้องดูเรื่องของสารอาหารด้วย เพราะว่าสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งที่จะทำให้มีคุณภาพในการเล่นกล้ามใช่ไหมครับ หรือว่ายกเวทก็คือเรื่องของสารอาหารที่ได้รับด้วยนะครับ ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามก็คือถ้าเล่นท้องอ่ะช่วยเรื่องความแข็งแรง แต่ไม่ได้บ่งบอกว่าจะทำให้เราอ่ะมีซิกแพคหรือเปล่า ตรงนี้เองนะครับก็หลายคนที่เล่นกล้ามท้องนะครับ หรือว่าเล่นท่าท้องไม่ว่าจะเป็น crunch lying leg raise เขาเล่นบางทีนะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มศักยภาพในการออกกำลังกายนะครับ หรือว่าบางทีเล่นท้องเพื่อไม่ให้ปวดหลังอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าอยากจะทำท่าทางบางอย่างให้มันทะมัดทะแมงขึ้น หรือว่าแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้บอกนะครับว่าถ้าวันนี้แบบเปอร์เซ็นต์ fat เราเยอะแต่เราเล่น ท่าท้องแล้วแบบท้องมันจะสามารถปูดออกมาได้จนแบบโผล่ทะลุไขมันออกมาเลย อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับ เรื่องของทรงซิกแพคเราขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในคำถามที่จะโดนถามบ่อยมากๆเลยนะครับว่าเฮ้ยพี่ถ้าเกิดคนนี้มีแปดแพ็คคนนี้มีหกแพ็คคนนี้มีสี่แพ็ค แปดแพ็คฟิตกว่าใช่ไหม อันนี้ก็ตอบเลยนะครับว่าไม่ใช่มันขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ล้วนๆเลยนะครับว่าเฮ้ยเราจะมีซิกแพคกี่ก้อน เพราะว่าตัวที่แบ่งแยกกล้ามท้องเราหรือว่าตรงซิกแพคเราอ่ะอันนี้เขาเรียกว่ามันจะเป็นเอ็นนะครับเอ็นน่ะมันไม่สามารถเล่นให้มันมีเพิ่มได้ เช่นเราเล่นแล้วเอ็นมันจะขึ้นมาเพิ่มอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือ ถ้าเกิดวันนี้ เราน้ำหนักลงแต่เรายังไม่เห็นซิกแพคนั่นหมายความว่าสิ่งที่หายไปคือกล้ามเนื้อนะครับสำหรับหลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมบางทีคนผอมแต่ก็ไม่เห็นว่ามีซิกแพคก็จริงๆแล้วเขาน้ำหนักตัวน้อยแต่ว่าจริงๆไขมันเปอร์เซ็นต์ไขมันที่อยู่บริเวณในร่างกายของเขาส่วนต่างๆอาจจะมีมากจนทำให้เขาไม่สามารถมองเห็นซิกแพคได้เช่นกันนะครับกฎห้าข้อสำหรับการที่เราจะมีซิกแพคนะครับแล้วก็ตอบคำถามด้วยว่าในตอนที่ผมฟิตหุ่นตอนนั้นคือผมไม่ได้เล่นกล้ามท้องนะครับอันนี้คือเป็นโปรแกรมช่วงหลังๆละกันนะครับก็ผมก็อาจมาเล่นกล้ามท้องบ้างเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันก็ช่วยเรื่องของ performance ต่างๆในการทำท่าทางต่างๆให้ดีขึ้นและที่สำคัญคือช่วยเรื่องของอาการปวดหลังด้วยมันทำให้เรานั่งตัวตรงได้นานขึ้นยืนเฮ้ยไม่ห่อไปแบบนี้ได้นานขึ้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่ใช่แค่ความฟิตแต่ชีวิต ต้อง better